ก็ต่อเนื่องกันเลยนะครับจากคลิปที่แล้วนะบรรทุกปาล์มกันต่อ พันสุราษฎร์หนึ่งนะเม็ดส้ม นะเจ้าปัญหาของเรา เอาจะเป็นไงเดี๋ยวเชิญเพื่อนรับชมกันได้เลยนะครับ นี่เราก็จะใกล้หมื่นซับแล้วนะแม่เจ้าโวย <laughs> อยากจะเชื่อเลยนะครับว่าจะถึงหมื่นซับแล้วนะนี่ผมถ่ายเล่นๆนะแต่ว่ามีคนดูจริงจังโคตรเยอะเลย นะก็ขอขอบคุณก็แล้วกันนะผู้รับชม นี่ครับลาย ถือว่า <laughs> ก็ใหญ่ใช้ได้เหมือนกัน โอ้โหแม่เจ้าโว้ย ผมมองว่าไม่ต่ำกว่าสี่สิบกิโลแน่เลย นี่ขนาดเม็ดไม่เต็มนะถ้าเม็ดเต็มเนี่ย ยกกันหน้ามืด ถอยหลังไหมอ้าวไปไหนนะ ไม่ถอยวะ ไม่ถอยด้วยเว้ยเฮ้ย แล่แล่เหมือนไม่มีลายนะแต่ว่าก็จะเต็มรถแล้ว ต้นนี้ครับนี่ต้นนี้มีต่อด้วยนะโคตรอันตรายกันเลยเดือเจียว นะถ้าใคร เอฟ ซี เนี่ยจำกันได้นะก็ต้นนี้ก็ต้นไหนแล้วไม่รู้เกี่ยวกันสองเคียวเลยนะเกี่ยวโคตรยากเลยนี่ ทางมันไม่แบะออกนะ ไปไปลุยกันต่อ นี่ครับถ้าเราจัดการสวนนะมีเรากองทางไว้ตรงนี้เลยล็อกหนึ่ง ช่องหนึ่งไว้ให้รถวิ่งนะ ก็จะสะดวกรวดเร็วในการ ทำงาน นะ ใส่ปุ๋ยก็ง่าย นะ ใส่ปุ๋ยเราแบ่งโซนเลยนะนี่เคยบอกไปหลายคลิปแล้วใส่ปุ๋ยบริเวณกองทางนะ <coughs> แม่เจ้า <laughs> สเลดเยอะซะเหลือเกิน ใส่ปุ๋ยบริเวณนี้เลยนะตรงนี้เราไม่ใส่แล้วนะ นี่ก็คือปรับปรุงใหม่แล้วนะก็คือผมจะปรับเครื่องหว่านปุ๋ยเนี่ยให้มันออกออกทางเดียวนะแล้วก็ใส่บริเวณนี้ บริเวณที่มีกองทางนะ เพราะว่าที่เราสังเกตดูเนี่ยที่กองทางเนี่ยจะมีราก